ช่วงนี้ก็ยังคงอยู่ในช่วงของกระแส fever แบบอาหารเจอยู่นะคุณผู้ชมครับ เราก็มีอาหารเจมาฝากคุณผู้ชมอีกหนึ่งตำรับนะครับ คิดว่าคุณผู้ชมคงชอบ เพราะเป็นอาหารไทย หลายคนบอกว่าอุ้ยอาหารเจจะต้องเป็นอาหารจีนเสมอไป จะมันมันเลี่ยนเลี่ยนอุ้ยไม่จริงนะ อาหารไทยก็สามารถเป็นอาหารเจได้อย่างตำรับนี้ไงครับ เราจะทำแกงเผ็ดเป็ดย่างกับส้มตำแอปเปิลแบบเจ จะผัดจะทอดก็คิดถึงขวดนี้เสมอละ Emerald Nutriben ขวดนี้จริงๆนะ ใส่น้ำมันลงไป เสร็จแล้วน้ำพริกแกง คุณผู้ชมคงต้องซื้อน้ำพริกแกงเผ็ดแบบเจจริงๆนะ ไม่ใส่กะปิ ไม่ใส่กระเทียม ไม่ใส่หอม เพราะฉะนั้นจะต้องไปซื้อเจ้าประจำที่เชื่อใจได้ ผัดน้ำพริกแกงกับน้ำมันซะก่อนอาจจะดูกระเด็นป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะไปนิดนึง เอาละพอน้ำพริกแกงเริ่มจะหอมๆ ก็กระป๋องนี้เลย กะทิน้ำสำเร็จรูปตราชาวเกาะ เสร็จแล้วก็ทยอยใส่กะทิลงไปในน้ำพริกแกงนะครับ ศัพท์ทางเทคนิคแบบไทยเขาบอกว่าถ้าใส่กะทิมากพรวดเดียวยังไม่ทันจะหอม เขาเรียกว่าสำลักน้ำกะทิ พอได้ลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมเราก็เติมกะทิต่ออีกหน่อยนึง แล้วก็ผัดอีกนิดนึงนะครับ สำหรับแกงตำรับนี้เราเติมน้ำนิดนึง เพราะประเดี๋ยวเราจะต้องเคี่ยว จะพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ ก็คือเป็ดย่างเจทำจากกลูเตน คุณผู้ชมเห็นว่ามันกำลังจะเดือดแล้วนะ นี่คือเห็ดหูหนูดำ แล้วก็เห็ดหอมทั้งสองอย่างนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตราปลาทองนะครับคุณผู้ชมแช่น้ำจนกระทั่งนุ่มแล้วเราก็ใส่ลงไปจะทำให้แกงเผ็ดเป็ดย่างของเรามีกลิ่นหอมมากขึ้นทีนี้ล่ะเราก็จะปล่อยให้เดือดเลยนะ ในระหว่างที่กำลังปล่อยให้เขาเคี่ยวไปเรื่อยๆเราก็ปรุงรสนะ ใช้น้ำตาลปี๊บคุณผู้ชมใส่ไปสักหน่อยหนึ่งใครไม่ชอบแกงหวานมากก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะแล้วก็ซีอิ๊วขาว ซอสเห็ดหอมจะทำให้รสชาติดูกลมกล่อมขึ้น เรื่องหวานเนี่ยคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตัดสินใจใส่จนกระทั่งหวานในกระทะนะเพราะเรามีผลไม้ที่ใส่ลงไปแล้วทำให้เกิดความหวานได้อีกอย่างเช่นองุ่นเห็นไหมคุณผู้ชมใส่ลงไปเดี๋ยวองุ่นแตกออกมาก็จะหวานสับปะรดเราก็อมเปรี้ยวอมหวานเห็นไหมเราก็ต้องใส่ลงไปอีกมะเขือเทศเชอรี่ แกงเผ็ดเป็ดย่างก็ต้องมีมะเขือพวงด้วย ใส่ไปกระจัดกระจายพอกรุบกรับกรุบกรับแล้วก็ใส่มะกรูดที่ฉีกๆแล้วลงไปพริกชี้ฟ้า สามสีเขียวแดงเหลืองให้มันดูสวยงาม สุดท้ายเลยก็คือใบโหระพาใส่ลงไปเลยนะเสร็จแล้วก็ เคี่ยวไปจนกระทั่งโหระพาฟุบแล้วก็สุกมันจะมีกลิ่นหอมนะครับสำหรับตำรับนี้ ไม่ใช่เอามาโรยแต่งหน้านะคุณผู้ชมใส่ไปเพื่อต้องการกลิ่นเลย พอลงไปเคี่ยวสักพักหนึ่ง ของแบบนี้มันจะพองขึ้นนะคุณผู้ชมเพราะอาหารเจทำจากแป้งเขาบอกว่ากินนิดเดียวก็อิ่มจุกได้นะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเฝ้าให้ก่อนนะเครื่องปรุงสำหรับการทำส้มตำแอปเปิลของเราก็พร้อมแล้วนะครับใส่พริกขี้หนูลงไปพริกขี้หนูสวนนะใส่หมดนี่เลยตายถั่วลิสงใส่ไปหน่อยหนึ่งไปบุบถั่วฝักยาว เอาละเสร็จเรียบร้อยเราก็จะโขลกเครื่องปรุงแค่นี้ก่อน เฝ้าไว้หน่อย จะกระเด็น เอาละพอพริกขี้หนูบุบๆพอแตกถ้าคุณผู้ชมชอบเผ็ดมากนะก็ ลุยเลยเอาให้แหลกละเอียดเลย แต่แค่พอเม็ดแตกรู้เรื่องก็โอเคนะ เผ็ดมากปากเยินพอดีคุณผู้ชม ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ส้มตำเราต้องลดออกจัดๆหน่อยนะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว บีบมะนาวใส่ อยากให้มันเค็มแบบกลมกล่อมก็ใส่เกลือลงไปตัดสักหน่อยนะคุณผู้ชม มันจะรสชาติพอดีพอดีเลย แอปเปิ้ล สีเขียว อืม มะเขือเทศ ใส่ถั่วลิสงอีกหน่อย เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานนะคุณผู้ชม มันน่ารับประทานนะคุณผู้ชมแล้วเราก็วางไว้ข้างๆจาน อ่าแกงเป็ดย่างของเราก็เสร็จแล้วนะคุณผู้ชม ดูเนื้อเป็ดสิ ใหญ่กว่าเป็ดจริงอีกเป็ดเจก็น่ารับประทานนะคุณผู้ชมเสร็จแล้วก็วาง ยกออกไปได้เลยคุณผู้ชม ส่วนข้าวคุณผู้ชมจะรับประทานเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เขากำลังนิยมข้าวกล้องหรือข้าวหอมมะลิตามใจนะครับ
ลาแรมบ้าพาเข้าครัวในวันนี้ เราจะใช้น้ำมันมะกอกตราลาแรมบ้า ซึ่งเป็นน้ำมันที่ช่วยในเรื่องการต้านอนุมูลอิสระ และมีกลิ่นหอม สามารถนำมาทำเมนูของทอดได้อย่างสบายๆ และได้ประโยชน์จากน้ำมันมะกอกอย่างเต็มที่ ลาแรมบ้าพาเข้าครัวของเรากับเมนูที่เรียกได้ว่าเป็นของโปรดของใครหลายๆคนถึงสองอย่างมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับทอดมันไก่เขียวหวาน ซึ่งได้ความหอมของน้ำมันมะกอกตราลาแลมบ้า เป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้ขอตัวไปรับประทานทอดมันไก่เขียวหวานก่อนนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าอาหารเจถ้าเป็นวันเก่าๆรุ่นคุณย่าคุณยายเรารับประทานนะก็รับประทานกันที่ครัวเงียบๆส่วนคนอื่นในบ้านจะเจไม่เจเขาก็ไม่ได้บังคับกันแต่ปัจจุบันอาหารเจไม่ใช่รับประทานกันเงียบๆนะเออกระเริกและบางที่ถึงกับเปิดเป็นธุรกิจทำเป็นร้านอาหารเจหรือมังสวิรัติโดยเฉพาะแล้วก็โอ้โหหน้าตาอาหารน่ารับประทานที่สำคัญได้ราคากว่าอาหารปกติซะอีกนะคุณผู้ชมทั้งๆที่ไม่ได้เสียค่าเนื้อสัตว์แต่เขาบอกว่าตัวแทนสำหรับการนำมาใช้แทนเนื้อสัตว์นั้นราคาสูงกว่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณผู้ชมแต่ที่ทราบเนี่ยคุณผู้ชมทำรับประทานเองที่บ้านนอกจากจะประหยัดสตางค์ อร่อยถูกใจก็ได้บุญได้กุศลจิตใจสงบอันนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วนะครับว่าจะเลือกรับประทานอาหารเจหรือมังสวิรัติกันแบบไหนรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมเป็นตัวอย่างแล้วนะครับและสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับต้องติดตามชมรายการของเราอีกนะจันทร์อังคารพุธนี่วันพุธใช่ไหมพรุ่งนี้พฤหัสกับศุกร์เราไม่มีนะรายการของเราต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเปิดมาไม่เจอก็จะมาโกรธกันว่าทำไมไม่ทำห้าวันจันทร์อังคารพุธสามวันเยอะแล้ววันจันทร์หน้าเราเจอกันนะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ